เคยจินตนาการไหมว่าจะมีทะเลสาบที่หายไปต่อหน้าต่อตาเราได้จริง ๆ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ปรากฏการณ์สุดประหลาดที่โลกซ่อนเร้นไว้ เริ่มกันที่ประเทศญี่ปุ่น ดินแดนแห่งความงดงามและตำนาน ที่นั่นมีทะเลสาบมาชู ทะเลสาบปล่องภูเขาไฟที่ได้ชื่อว่าเป็นทะเลสาบล่องหน ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด นักท่องเที่ยวหลายคนต้องผิดหวังกลับไป เพราะหมอกหนาทึบจะปกคลุมผิวน้ำเกือบตลอดปีทำให้มันดูเหมือนหายไปอย่างไร้ร่องรอย นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าปรัมปรา แต่คือข้อเท็จจริงทางธรรมชาติที่สร้างความทึ่งจนคุณต้องขยี้ตา แต่เมื่อใดที่หมอกจางลง คุณจะได้พบกับผิวน้ำสีครามเข้มที่ใสสะอาดจนถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในทะเลสาบที่ใสที่สุดในโลก ช่างเป็นความงามที่ต้องอาศัยโชคช่วยจริง ๆ แต่โลกเราไม่ได้มีแค่ทะเลสาบมาชูที่แปลกประหลาดหรอกนะ รู้ไหมว่ายังมีหินเคลื่อนที่ได้ในหุบเขามรณะ รัฐแคลิฟอร์เนีย ที่ทิ้งร่องรอยปริศนาไว้เบื้องหลังการเดินทางอย่างไร้ผู้ขับเคลื่อน หรือน้ำตกเลือดที่ไหลจากธารน้ำแข็งเทเลอร์ในแอนตาร์กติกา ด้วยสีแดงฉานราวกับฉากในภาพยนตร์ไซไฟ ปรากฏการณ์เหล่านี้ล้วนมีกลไกทางธรรมชาติที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงค้นหาคำตอบ พวกมันพิสูจน์ให้เห็นว่าโลกของเรายังมีมุมที่เกินจินตนาการอีกมากมาย แล้วคุณล่ะ คิดว่ามีสถานที่ประหลาดแบบไหนที่รอการค้นพบอยู่อีกบ้าง หรือคุณเชื่อว่าความลับของโลกนี้ยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด